นะครับคงต้องถึงเวลานะครับของการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศกันแล้วนะครับซึ่งผู้ที่นะครับผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศมีใครกันบ้างนะครับ
ก็ได้แก่คุณนะครับณัฐพลครับผมกับคุณทัตพันธ์
นะครับเดี๋ยวให้ขอเรียนเชิญนะครับที่โพเดียมแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
เอาละครับขอเชิญทั้งสองท่านขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวขอเสียงปรบมือด้วยครับ นะครับเราเราคงต้องสัมภาษณ์กันสักเล็กน้อยไหมครับความรู้สึกนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณคุณณัฐพลผ่านเข้ารอบนี้มาเอ๊ะปีนี้ปีที่แล้วก็แข่ง ใช่ไหมครับแต่ว่าปีนี้นี่ผ่านมาถึงรอบชิงเลย
ใช่ครับ
นะครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนนี้ตื่นเต้นไหมครับ
ก็ นิดหน่อยครับ
หรือเกรงอะไรนี้หนาวมากหรือจะเซิร์งแล้วนะครับฟังเพลงไปเยอะ
ก็ถึงรอบนี้ก็รู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
เพราะรู้สึกว่าอยากแข่งรอบนี้ด้วยครับ
โอ
นี่
้
เยี่ยมเลยขอเสียงปรบมือครับ
นี่นะ โอ้โห
โอเค สำหรับคุณธนพันธ์เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็หวิดไปหวิดอยู่ตั้งแต่รอบแรก ก็ ไม่คิดว่าจะได้เข้ารอบนี้เหมือนกัน
โอเค
รู้สึกใจสั่นนิดนึง
ครับ ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคุณทัตพันธ์ครับผมเอาละครับจริงๆจริงๆเราต้องหาจุดยืนกันไหมครับหรือว่าเราได้จุดยืนอยู่แล้ว และเราอยากจะหาจุดยืนที่จริงเราให้มายืนสัมภาษณ์กันนะครับแต่ว่าเราใช้สองท่านหาจุดยืนใหม่นะครับในการยืนในตรงนี้เอาละครับ เลือกเลยครับคุณทัตพันธ์แล้วกันเลือกก่อนนะครับ
เลือกเขาเนี่ยครับ
เลือกคาโอนะครับเลือกคาโอแต่ว่าได้อยู่อะไรครับ
เดี๋ยวในรอบนี้เราจะนับเส้นกันนะครับว่า
ไม่ใช่นี่ครับ อ๋อเอาละครับ
ขณะที่ทิวลิปกี่เส้นครับ
ทิวลิปกี่เส้นครับ
เอาเพลงมาแล้วครับเนี่ย
สิบสองเส้นแล้วยังไงครับ
นะครับแสดงว่า
ก็แสดงว่า
ท่านที่มีเส้นเยอะกว่าจะได้เล่นก่อน
ไม่ใช่ก็คือก็คือยืน ยืนยืนตามนี้ใช่ไหมครับอ๋อสลับที่กันนะครับผมแต่ว่าคนที่ได้เส้นมากกว่าก็คือคุณทัตพันธ์จะเป็นคนที่เริ่มเลือกในส่วนของ
นะ
เกมนี้ก่อนเริ่มเล่นก่อนนะครับผม
นะครับเกมสุดท้ายเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรครับคุณเบน
ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับเกมคันจิบิงโก โอ เอ็กซ์ นะครับผม
รูปแบบเป็นยังไงครับรอบนี้
แต่ก่อนอื่นเราก็คือตอนนี้เมื่อกี้เลือกกันแล้วนะครับผมรูปแบบเป็นยังไงแล้วครับ
นะครับก็นะครับสำหรับรูปแบบนะครับก็นอกจากนะครับท่านทั้งสองจะต้องตอบอักษรคันจิได้แล้วนะครับก็อย่างที่เห็นอยู่ว่าเป็นเกม โอ เอ็กซ์ นะครับเราก็จะเล่นในลักษณะของบิงโก
ครับ
โอ เอ็กซ์ กันไปนะครับซึ่งจะคล้ายๆบิงโก
ใช่ฮะ
นะครับแต่จะมีคันจิผสมผสานอยู่ในนั้นด้วย
ใช่
นะครับ
มันคือ มันจะมีในส่วนของการทำบิงโกได้ด้วยก็คือจะชนะไปเลยนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้แล้วก็คือนับแต้ม แต่ถ้ายังไม่ชนะกันอีกแล้วก็ ใช้คำถามตัดสินในการ sudden death อะไรแบบนั้นนะครับผม
นะครับตารางของเรามีทั้งหมดกี่ช่องนะครับ
แล้วก็นะครับในส่วนของตารางเนี่ยนะครับเเราจะมี ทั้งหมด สี่สิบเก้า ช่องด้วยกัน เจ็ดคูณเจ็ด นะครับผม
ซึ่งบนตารางนะครับก็จะเต็มไปด้วยอักษรคันจินะครับแล้วก็นะครับนอกจากจะต้องเขียนได้แล้วยังจะต้องวางแผนกันด้วยนะครับว่าเอ๊ะเราจะบิงโกกันได้ยังไงนะครับซึ่งวิธีบิงโกของเรานะครับก็จะ
ก็คือ
ใครที่ได้ห้า ห้าแถวสิ
จาก
เอ้ยไม่ใช่ห้าแถวสิครับห้าตัว
ใช่ครับ
นะครับห้าตัวเรียงกันนะครับซ้ายขวาขึ้นลงก็ได้หรือเฉียงก็ได้
ใช่ครับ
นะครับก็จะเป็นผู้ที่ เป็นแชมป์ไปเลยนะครับในปีนี้
ก็คือถ้าเกิดแต่ตรงนี้กติกาก็มีว่าถ้าเกิดยังเล่นไม่หมดกระดานเนี่ยคือเล่นไม่จบหรือว่าทั้งสองท่านเนี่ยได้คะแนนเท่ากันแล้วมันจะจบอยู่ที่ เอ่อสี่สิบแปดเราจะไม่เล่นข้อ C เอ่อเบอร์ที่สี่สิบเก้านะครับคือตรงนี้เราจะข้ามไปในส่วนของเอ่อในส่วนของคำถามสำรองเลยเพื่อตัดสินแชมป์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดยังไปไม่ถึงตรงนั้นก็คือเราก็จะมีในส่วนของบิงโกตรงนั้นก็คือถ้าเกิดบิงโกได้ก็ชนะไปเลยแต่ไม่ไม่บิงโกก็คือนับแต้มนะครับแต่ถ้าแต้มยังชนกันอยู่ถึงจะทำคำถามสำรองนี้มาใช้นะครับผม
นะครับซึ่งในรอบสุดท้ายนี้นะครับก็ผู้ที่เข้าแข่งขันที่ได้สิทธิ์ก่อนนะครับก็จะได้เลือก
ครับ
คำศัพท์คันจิที่เขียนด้วยฮิรางานะนะครับบนตารางบิงโกนะครับเลือกขึ้นมาหนึ่งคำ
ครับ
และก็ตอบว่าคำศัพท์คำนั้นนะครับเขียนด้วยอักษรคันจิว่าอย่างไร นะครับก็สำหรับท่านที่จะเล่นก่อนนะครับก็จะได้แก่คุณทัตพันธ์นะครับซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์คือ O นะครับในขณะที่คุณณัฐพงศ์นะครับจะได้เล่นในในอันดับถัดไปจะเป็น
นะครับ
X นะครับนะครับซึ่งแต่ละท่านนะครับที่ตอบถูกนะครับก็จะได้รับหนึ่งคะแนนนะครับโดยบนช่องตารางนะครับที่ผู้เข้าร่วมแข่งขันท่านแรกเลือกตอบนะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็น
ใช่ครับ
O ให้
ครับผม
นะครับแล้วก็ถ้าตอบถูกสลับกันไปสลับกันมาก็จะมีทั้ง O ทั้ง X ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งนอกจากจะต้องตอบถูกแล้วยังก็จะต้องวางแผนด้วย
ใช่ครับ ใช่
นะครับกันคนนู้นไม่ให้มาไม่ให้ได้ห้าแถวหรือห้าตัวอะไรกันไป
ใช่ครับ
นะครับ
คือการไม่ให้บิงโกนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดกันกันหน้าไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ ทั้งสองท่านถ้าเกิดไม่ผิดเลยก็คือจะได้คนละที่ยี่สิบสี่คะแนนเท่ากันก็คือสี่สิบแปดแล้วก็เราจะไม่เล่นตรงนั้นนะครับคือสี่สิบเก้าไม่เล่นก็คือใช้คำถามสำรองเลยแต่ตอนนี้เราอธิบายกันเดี๋ยวจะงงนะครับเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม
นะครับ มาพอเริ่มเห็นตารางแล้วก็พอที่จะเริ่ม จับได้แล้วนะครับก็เอาเป็นว่านะครับคำถามแต่ละข้อนะครับก็จะมีหนึ่งคะแนนนะครับแล้วก็จะมีเวลาให้แต่ละท่านคิดนะครับในส่วนของรอบของตัวเองนะครับ รวมสามสิบวินาทีนะครับหลังจากสัญญาณเสียงหมดเวลาและยังไม่สามารถตอบได้นะครับเราก็จะขอให้เป็นสิทธิ์ของผู้เข้าร่วมแข่งขันอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านใดนะครับที่บิงโกห้าตัวเรียงกันก่อนนะครับก็จะได้รับไปเลยนะครับตำแหน่งสุดยอดคันจิแชมเปี้ยนครั้งที่สามในปีนี้ไปเลย
ครับผม
นะครับ
และตอนนี้ก็ขอให้คุณ นะครับ ตอนนี้เรา
เดี๋ยวเราแปะสัญลักษณ์กันก่อนเดี๋ยวเรางงครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ให้คะแนนงงนะครับว่าจะขึ้น O หรือจะ
ไม่ใช่ผู้ให้คะแนนเรานี่แหละงงครับ
T อ๋อ นะครับ เดี๋ยวเราจะบอกว่าใครได้ O ได้ X แล้วเราจะพูดขึ้นมานะครับ ยังไงครับ
เดี๋ยวรอ X แป๊บหนึ่งครับ X ยังแกะไม่ออก
สติกเกอร์ X ครับ ตอนนี้ยังไงครับ เอากาวสองหน้าแปะมาได้ไหมครับ
นะครับเราย้ำกันอีกทีนะครับคุณทัตพันธ์นะครับสัญลักษณ์ O จะเป็นผู้ที่เล่นก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของคุณณัฐพลนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ X นะครับซึ่งก็จะได้เล่นเป็นท่านถัดมานะครับแต่ละข้อนะครับเราจะให้สามสิบวินาทีในการเขียนนะครับแล้วก็นะครับแล้วก็ผู้ตัดสินนะครับก็จะเป็นคณะกรรมการของเราเช่นเดิมนะครับจะเป็นผู้ตัดสินว่าตอบถูกหรือไม่นะครับ
ใช่ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราขอให้คุณทัตพันธ์ละกัน
เขียนเสร็จแล้วครับ
เริ่มเลยนะครับว่า
ตอบเลยนะครับ
เริ่มจากยาจริงครับ
เริ่มจากยาจินนะครับ C เออ
บอกเป็นพิกัดก็คือบอ
เอาตอบเป็นพิกัดนะครับ
เอาดี
กว่า A B C D C C
สี่ดีครับสี่ดี
C
C D
ใช้ใช้ C D ใช้ตัวอักษรขึ้นก่อนแล้วกันนะครับ ว่าไปเป็น A A หนึ่ง
ดี ดีสี่ครับ
D สี่
D สี่ นะครับผม
นะครับคันจิเป็นยังไงบ้างครับ
ตอบว่า
ยาจินนะครับ
การว่าอย่างไรครับ
อ่าถูกต้องนะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือนะครับแหมรอบนี้คุณทัตพันธ์เอาเอากลางก่อนเลยครับ
ถูกต้องนะครับ อันนี้ O ครับ ครับผม
ดักกลางก่อนเลย
ตอนนี้มาแล้วครับ ตรงกลางเลย
<laughs> ดักกลางก่อนเลยครับ
ต่อไปถึงคิวของคุณณัฐพลครับ
สามสิบวินาทีนะครับ
แต่ละคนมี
ผมเปลี่ยนปากกาได้ไหมครับ
เปลี่ยนปากกาไหม
เอาเป็นปากกานะครับ ปากกา ตอนนี้ปากกาหนาวหัวด้ามไปเรียบร้อยครับ
ปากกา ปากกามันก็หนาวเป็นใช่ไหมครับ
นะครับ หมึกเขียนไม่ออกครับ
นะครับนอกจากจะต้องเก่งคันจิแล้วนะครับก็ยังต้องดักดักกันด้วยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงพอดีปากกามันเสียไปสักครู่นะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ มีเวลาคิด ยี่สิบ วินาทีนะครับ
ทำไมบรรยากาศมันช่างเยือกเย็น
ครับ เราให้มันลุ้นนิดนึงครับ
ไม่ <laughs> ดูมันเยือกเย็นนะเอาเพลงมาอีกแล้วครับ
คุณไม่น่าทักเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ขอเชิญคุณณัฐพลครับ ตอบว่า
อีสามโทบิระครับ
บี สามเหรอครับ
บี สาม นะครับ
อีสาม
อีสามครับ
อี สามนะครับโทบิระนะครับ
はい、正解です。
อ่าถูกต้องนะครับถูกต้อง
ถูกต้องนะครับอันนี้ X ไปครับ เอาละครับ
อ่านะครับเริ่มดักกันแล้วนะครับช่วงนี้
ต่อไปขอเชิญคุณทัตพันธ์ครับ
ซีสามครับ
ซี สามครับ
ซีสามนะครับคำว่าเฮียวเมงนะครับ
ตอบเลยครับ จะ
え、ちょっと
ตอบเลยใช่ไหมครับ
残念、間違っています。
อ๋อผิดนะครับผิดนะครับผิดนะครับ
อ้าว แสดงว่าข้อนี้ไม่เป็นผลไป
ไม่เป็นไม่ได้นะครับไม่ได้ถือว่าเป็นสิทธิ์ของทางคุณณัฐพลนะครับตอบนะครับเดี๋ยวขอจับเวลาเลยครับ
เวลาให้คิดนะครับ ยี่สิบ วินาที แล้วก็เขียนตอบอีก สิบ วินาที รวมเป็น สามสิบ วินาทีนะครับ อันนี้ในส่วนของการคิดอยู่นะครับ
คิดแล้วก็เขียนแล้วครับ
เหรอครับ
ผม แต่ผมชอบเพลงจริงเลย
คุณชอบทุกเพลงนะครับ ตอนผมรู้สึก
แหม
เอาละครับ หมดเวลาในการคิดนะครับ
มัน
เขียนตอบอีกสิบวินาทีนะครับผม
มันทำให้เกมเราเร้าใจมากขึ้นนะ
เอาละครับ สิบ วินาที
บล็อกไหนครับ
เอาละครับ ตอบเลยนะครับ พิกัดไหนครับ
ดีสองครับ
ดี สอง นะครับ
ดี สอง คำว่าจูไลนะครับ
はい、正解です。
อ่าถูกต้อง
ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็น X นะครับ
นะครับตอนนี้นำไปก่อนนะครับสองตัวนะครับ
เอาละครับ เอาละครับ ตอนนี้คุณธนพันธ์ต้องทั้งกันและคิดให้ถูกด้วยนะครับ ผมว่าจะกันในส่วนของตรงไหนไม่ให้เกิดการบิงโกเกิดขึ้นนะครับ มีเวลาตอนนี้คิด ยี่สิบ วินาที แล้วก็เดี๋ยวอีก สิบ วินาที เดี๋ยวให้เวลาหมดก่อนค่อยตอบก็ได้ หรือว่าจะตอบเลยก็ได้นะครับผม ตอบตอบเลยนะครับ
อีห้าอีห้า
อี ห้า นะครับ
อี ห้า นะครับ คือ
เฮียวจุน นะครับเฮียวจุน
คำตอบคือ
はい、 オーケー です。
อ่า
正しいです。
ถูก
นะ
はい。
ต้องนะครับ
ครับเริ่มเริ่มดักกันแล้วเริ่มดักกันแล้วนะครับ
โอ้ครับ ตอนนี้ อืม ตอนในในส่วนของคุณณัฐพลนะครับ มีเวลาในการคิด ยี่สิบ วินาทีครับ ข้างๆก็ระทึกใจขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ก็บอกแล้วว่ามันทำให้บรรยากาศเกมเราระทึกใจขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ที่จริงมันน่าจะเครียดนะครับ ในการเป็นคึกคักไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เอาไม่เป็นไรครับเราต้องสนุกสนาน มาเรื่อยมาใหญ่เลยนะ
ผมว่าข้างในห้องนั้นเซิร์ฟกันมันเลยนะครับตอนนี้ เอาละครับ หมดแล้วครับก็
ครับ
สิบวินาทีเอาละครับ
พิกัดไหนครับ
ตอบเลยนะครับ
ซีแคทหนึ่งครับเฮงเคง
ซี หนึ่ง นะครับ
เฮงเคงนะครับอคติไหมครับ
กรรมการว่าอย่างไรครับ
はい、
ถูก
正しいです。
อ่าถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับ
ต้องนะครับเอาแล้วนะครับ อันนี้ X ไป
นะ ตอนนี้คุณณัฐพลอีกสองตัวเฉียงนะครับ
เอาละครับ คุณ ใช่ครับ ตอนนี้คุณธนพันธ์ต้อง ต้องเริ่มกันแล้วครับ
ไม่
เพราะว่า
เขาเหลืออีกสองตัวเฉียงนะครับ
ถ้าไม่กันเนี่ย จะทำให้รู้สึกว่า
เดี๋ยวแรงกดดันจะมาอยู่ที่เรา
แรงกดดันจะมาอยู่กับที่คุณธนพันธ์แทนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้มีเวลาคิด ยี่สิบ วินาทีนะครับ
จีห้า
ตรงไหนนะครับ G
จีห้า
จี ห้า นะครับ
จี ห้า นะครับ
จี ห้า พิกัด พิกัดที่ จี ห้า นะครับ
บิงกังนะครับบิงกัง
ตอบว่า กรรมการว่าอย่างไรครับ
はい、正解です。
อ้าวครับ
อ้าว
ถูกต้องนะครับผม ตรงนี้ O ไป เอาละครับ
ทิศทางอาจจะต้องเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับทิศทาง
ใช่ครับตอนนี้ ตอนนี้คุณณพลต้องรู้สึกว่า ใช้โอกาสอื่นแล้ว เพราะตอนนี้โดนกันไปเรียบร้อยนะครับผม เอาละครับตอนนี้ เวลาคิด ยี่สิบ วินาทีนะครับ และเขียนอีก สิบ วินาที
ลูกอะไร
ตอนนี้ ยี่สิบ
แหมบรรยากาศเราก็เย็นเยือกลงไปเรื่อยๆ ผมว่าสงสัยตอบแล้วมั้งครับ
ตอบเลยไหมครับ เอาละครับ ตอบเลยครับ พิกัดไหนครับ
ดีด็อกห้าครับ ดันละ
ดีด็อกห้านะครับผม
はい、正解です。
มาถูกต้องแล้วนะครับถูกต้อง นะครับกลับมาที่คุณทัตพันธ์เลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอบเลยหรือเปล่าครับ
ซี ซีสามครับ
ซี สาม นะครับ ซี สาม เฮียวเมงนะครับ
สี่
表面ですね。
อ้าว อ๋อ
そうだね。え、にかいやってもいいですね。はい。ちょっとね、残念。漢字が違います。
ว่ายังผิดคันจิอยู่นะครับ
はい。
ถึงแม้จะเป็นคำไม่ถูกนะครับ
อ๋อไม่ถูกนะครับผม เอาละครับตอนนี้
อ่าสิทธิ์ตกไปที่คุณณัฐพลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเริ่มเล็งแล้วครับ
ครับ
ยี่สิบวินาทีในการคิดนะครับ แล้วก็สิบวินาทีในการตอบนะ
เอาละครับ
เอาละครับ สิบวินาทีจับเวลาครับ อ่าหมดเวลาครับ
เวลาครับ นี้ต้องตอบแล้วนะครับ
ยกเลยนะครับ หนึ่งสอง
พิกัด พิกัดไหนครับ
อีสี่คู
สามครับ